การร่วมงานเป็นนาง MV ครั้งแรกของเป็นแบบ
ก็
มองตรงเลยลูก
ตอนที่ได้รับชวนไปก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าแบบเป็น
เออ
MV ที่
ระวังระวังสายเลยระวังสาย
ดูจากบอร์ดแล้วแบบน่าสนุกมากๆ แล้วพอได้ไปทำงานกับทีมจริงๆ ก็รู้สึก enjoy มาก
สวยมากแบบว่า teaser ที่ออกมา
ๆอ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ ลุ้นค่ะตื่นเต้นอยากรู้ว่าแบบถ้าคนเห็น MV แล้วเขาจะรู้สึกยังไงกันบ้าง
เออ
ตอน
ตอนแรกเรา
แต่ตอน
ถ่ายทำมันเป็นยังไงบ้าง
ปิดเป็นความลับไหมณิชาลูกตอนแรกเราต้องปิดเลยนะว่าแบบ
เออ
ก็ต้องปิดค่ะ เพราะว่าเหมือนก็ต้องรอให้โปรเจกต์มัน run ไปตาม
อืม
งานของเขา
อืม
มีแฟนเขามาจับโป๊ะอยู่เรากลัวไหมตอนนั้นนะตอนที่
จับโป๊ะจับโป๊ะ
เออ
แบบว่าใครเป็นนางเอก
ไอ้เช่ไม่ใครเป็นนางเอกใช่
เออ
ก็ดูแล้วก็ลุ้นๆค่ะว่าเขาจะทายกันเป็นใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วบรรยากาศตอนถ่ายทำให้ฟังหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอน
โอ้สนุกค่ะ เพราะว่า มันพูดได้เยอะหรือเปล่า แต่ว่าใน MV ได้ลองเล่นได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งก็ทีมเขาทำงานแบบเร็ว แล้วก็น่ารักกันทุกคนเลยก็ enjoy มากค่ะ
อุ้ยแต่ mood แค่ teaser มันหวานมากมัน sweet มาก
เอ อก็ฟินอยู่นะ
ค่ะมันก็เป็นไปตามเพลงตามเนื้อเพลงอะไร
เอ อ
มีแบบช็อตอะไรที่แบบอยากให้แฟนๆลองกรี๊ดไหม spoil นิดนึง spoil นิดนึง
โอ้ ก็ทุกช็อตแล้วกัน
เฮ้ย
ไม่ก็จริงๆ MV สวยค่ะ สวยทั้ง MV เลย
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าเป็น
เออ
MV ที่ใหม่อะไรแบบมีอะไรใหม่
เออ
ๆ ให้คนดูค่ะ
อ่ะ
เคยเล่นอะไรเป็นรูปแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยนะคะหนูเล่น MV ไม่เยอะด้วยค่ะแล้วก็อันนี้มันเป็นอีก
เออ
mood หนึ่งที่แบบ ด้วยเพลงอะไรด้วยมันก็น่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แฟนๆควรจะไปอยู่แบบโพลไหนแฟนสาวคุณแม่หรือว่าเออใน
หนูว่า
MV นี้
ทุกคนน่าจะอยากเป็นแฟนสาวของแบม
เออ
มีอะไรจะบอกแฟนๆเขาไหมถ้าเห็น
ค่ะ
MV แล้วเป็นยังไง
ถ้าเห็นมันวีออกมาแล้ว
ก็
ให้พูดตอนนี้เลยนะ
อย่าสิงหนูเยอะนะคะ
ดู <laughs> จริงเลยเหรอ
เฮ้ย สิ่งเลยเหรอ
หนูเห็นนะมีคนบอกว่าแบบ
มีคนอยากสิ
รอสิงอยู่ให้หาพระดีๆไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ เอออ่ะ
ใครแนะนำพระดีๆได้ก็บอกนะคะ
อนุญาตให้แปะหน้าไหมคะ
กันเลยเหรอ
คะ
อนุญาตให้แปะหน้าไหมคะ
เนี่ยแฝงหน้า
ได้ค่ะตามอัธยาศัย
มีข้อความอะไรแฝงที่หน้าณิชาจะโกรธ
<laughs>
โอ้ยได้เลยค่ะ
ไหม
enjoy ให้เต็มที่ค่ะแบบ
เออ
ทำงานออกมาก็อยากให้ทุกคน enjoy แล้วก็สนุกกับงาน
เออ
โอเคนะฝาก MV หน่อยค่ะจะได้ติดตามกันเมื่อไหร่ยังไง
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะไปเชียร์ แบมแบมกันเยอะๆนะคะเขาตั้งใจทำมากแล้วก็ทีมเขาทุกคนแบบตั้งใจทำกันมากๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
เออ เลิศ
โอเค
เอ
โอเคขอบคุณค่ะณิชาอินเสิร์ต
โลก ณิชาขอภาพนิ่งนะ